เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยครับ วันนี้เราก็มากลับมาเล่นเกม Roblox map ผีอีกแล้ว หลังจากที่เราไม่ได้เล่น Roblox มาตั้งนาน ไปเล่นแต่ Baby in Yellow เอาไว้ว่าในครั้งนี้เรามาอยู่กับเกมที่มีชื่อว่า Midnight Friend Fam เอาไว้ชื่อมันอ่านยังไงยังไงก็ตามเถอะผมก็ยังไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากขนาดนั้น ก็เป็นเกมที่เราจะต้องนั่งเครื่องบินไปที่ไหนสักที่หนึ่งแต่ระหว่างทาง มันมีสิ่งลี้ลับเกิดขึ้น เอาเป็นว่าเราอย่าเสียเวลามากเลยดีกว่า เพราะว่าผมต้องรีบขึ้นเที่ยวบินแล้ว เอาว่าเราไปดูเลยดีกว่าว่าเกมนี้มันเป็นยังไง อะไรเนี่ย ขอนำเสนอโดย โอ้ย ทีม ทีม ทีมอะไรวะเนี่ย อ่าน อ่านไม่ออก คำเตือนเกมนี้มีกระโดดและไฟกระพริบ หมายถึงภาพไวและไฟกระพริบเหรอ อืม ทำไมมันแปลว่ากระโดดวะ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย เราขับแท็กซี่มา โอ้ my god โอเค เราขับมา จอดอยู่ที่สนามบินที่ใดที่หนึ่ง Robloxian Airlines เหรอ โอเค เราลงรถมาแล้ว เฮ้ย เราไม่ลงรถแบบไม่มีหัวด้วย คืนที่หนึ่ง คืนแรกที่ทำงานที่สนามบิน เราเป็นรปภเหรอ เอ้ย เรา เรามาสมัครงาน เอ้ย สวัสดีครับ คุณรปภ วันนี้ผมมา มาทำงานวันแรก อะไรนะ โอเค เราต้องเริ่มทำงานใช่ไหม ไป โอ้ ต่อบัตรก่อน โอเค เสียงวิทยุ เฮ้ย คุณต้องเป็นคนใหม่ใช่ไหม คุณคนใหม่ของที่นี่ใช่ไหม อ่า ฉันต้องการให้คุณอ่านกฎก่อนที่จะเริ่มทำงาน ห้ามนอนหลับขณะทำงาน แล้วก็ อือฮึ ช่วยลูกค้า What เดี๋ยว อะไรคือบอกว่าเราไม่รับผิดชอบในขณะที่เราตาย อืม สวัสดีตอนบ่าย โอ้ สวัสดีครับ แต่ว่าตอนบ่ายบ้านคุณมืดขนาดนี้เลยเหรอครับ ฉันต้องการซื้อตั๋วหนึ่งเครื่อง แน่นอนว่าจะเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหกดอลลาร์ โอเค อ๋อ เราหยิบทีละแบงค์เลย อ๋อ ไม่ใช่เหรอ ขอบคุณ ขอให้มีวันที่ดีครับ โอเคนะ เอ่อ เฮ้ย ฉันขอตั๋วเครื่องบินหนึ่งเครื่องได้ไหม แน่นอนว่าจะเป็นเงินทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบหก ดอลลาร์ อ๋อ โอเคได้ ขอบคุณ โอ้ สวัสดีครับ พี่ชายเสื้อดำ เอ่อ ต้องการไปที่ไหนเหรอครับ มีขึ้นนะ ตั๋วเครื่องบินราคาเท่าไหร่เหรอ โอ้ ทั้งหมดก็ หนึ่งร้อยสามสิบหก ดอลลาร์ครับ เออ เอาล่ะ ฉันหนึ่งตั๋ว โอเคได้ ไปที่เกตเวย์ ขึ้นเครื่อง เอ๊ะ ขึ้นเครื่องบิน โอ้ my god เราทำทุกอย่างเลยเหรอ เราทั้งเป็นพนักงานแคชเชียร์ แล้วเราก็เป็นแบบ อะไร เขาเรียกว่า เอ่อ พนักงานต้อนรับเครื่องบนเครื่องบิน โอ้โห จ้างทีได้ถึงสอง เดี๋ยวนะคุณคือคนที่ขายตั๋วเมื่อกี้นี่ เออเอาเอาตั๋วคุณไปแล้วก็พาผมขึ้นเครื่องด้วย โอ้แน่เลย แล้วก็ไม่ต้องถามนะว่าทำไม เอ่อ ถึงใช้คนเดียวกัน พอดีที่นี่เขางกเนี่ย จ้างพนักงานแค่คนเดียว พริบกระพริบไป นั่นเป็นสโลแกนที่แปลกที่สุดเลย ต้องดูบัตรเครื่องบินของคุณ โอเค ขอบคุณมาก อืม โอเค ตั๋วของคุณถูกต้องคุณไปได้เลย ผมต้องขอตั๋วของคุณขึ้นเพื่อขึ้นเครื่องหน่อยนะครับนะ โอ้ได้เลย เอาล่ะ แล้วก็เช็ค อืมเพื่อความเรียบร้อย ถึงแม้เราจะรู้ว่าตั๋วนี้เราเป็นคนยื่นให้ก็ตาม เหลือแค่คนเดียว อาจารย์โกโจของเรา เอาล่ะ เอิมฉันผมต้องขอดูบัตรของคุณได้ไหมครับ โอ้ได้เลยอ่ะฉันต้องรีบไปจัดการซูนะก่อนนะ โอ้ก็ขอบคุณมากเลยครับนั่นน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เร่งด่วนมากมากเลย ถึงแม้ผมจะรู้ว่าคุณแค่เบียวก็ตาม แต่ว่าขอให้ไปเดินทางไปปลอดภัยกับ เอ๊ะเรามีเวลาสามสิบวิ หาที่นั่งเครื่องบินก่อนขึ้น อือหือ เดี๋ยวอาจารย์โกโจรอผมด้วย รอผมด้วย ไอชิบหายรีบหาที่นั่งโอ้ my god เอาไปนั่งตรงนี้แล้วกัน โอ้โห โปรดคาดเข็มขัดนิรภัยที่เราเตรียมไว้สำหรับการบิน โอเค เราต้อง รัดเข็มขัดนิรภัยด้วยเพื่อความปลอดภัย ตอนนี้เครื่องบินของเราจะกำลังจะขึ้น ขอให้ผู้โดยสารทุกคนอยู่ในความเรียบร้อย เพราะเรามีนักบินที่เพิ่งจะขับได้ชั่วโมงหนึ่งที่แล้ว รับรองได้เลยว่าเป็นนักบินหน้าใหม่ที่มีประสบการณ์อย่างมาก เอาละตอนนี้เครื่องก็ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อย เอาละ นักบินยินดีต้อนรับทุกคน ผมคือนักบินของเครื่องบินกระพริบกระพริบสายการแอร์ไลน์ทางนี้ ตอนนี้เราอยู่ในระดับความสูงของเรือคุณสามารถเดินโอเคได้ เราอยู่ในระดับความสูงที่ปลอดภัยแล้ว เฮ้ย ฉันกำลังหิว อาหารฟรีของเราอยู่ที่ไหน เอออาหารฟรีเหรอ โอ้ใช่ ลืมไป โอเคโอเค เราต้องเอาอาหารฟรีลูกค้า ชิบหายยังไง ลูกค้าแม่งรีบซะด้วย เอ้ย ทิ้งขยะอะไรล่ะ เอาเอาน้ำด้วย เอาน้ำด้วย เอาน้ำด้วย โอเค โอเค เอาละ โอ้ยเขาต้องการน้ำไม่ใช่ โอ้ย คุณลูกค้าโทษทีครับ โอ้ย รีบๆหน่อย ฉันหิวนะรู้ไหม เออ เอาไป โอเคครับ ขอบคุณ เอิม เอาไปครับคุณลูกค้า เฮ้ยทำไมต้องให้ฉันรอนานเนี่ย ขอโทษด้วยครับคุณลูกค้าดูเหมือนว่าเราต้องเผชิญภัยกับ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย เครื่องบินกำลังประสบภัย โอ้พายุเลย โปรดอย่ากังวลเราปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ใจนะปลอดภัยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวเราทำความ โอ้โห อื้อหือเราใช้อะไร เราใช้เสื้อตัวเองเช็ดเหรอ หรือว่าเราดื่มกินเลย แบบ อืม สูดขึ้นมาจากพื้น ผมก็ดัง เอาล่ะ ผู้โดยสารทุกผู้โดยผู้โดยสารให้ความสนใจ เราพาพายุมาแล้วและจะลงจอดได้แล้ว โอเค โปรดหาที่นั่งของคุณ นั่งก่อน อืม เราถึงจุดหมายแล้วของเราแล้ว เรากำลังจะลงจอดในอีกไม่ช้า เตรียมตัวลงจอดได้ ผู้โดยสารทุกคนเตรียมตัวที่จะรับแรงกระแทกเล็กน้อยจากการลงจอด ตอนนี้กับพี่คุณอาร์แอร์ไลน์กำลังจะลงจอดณสนามบินแล้ว เราไปถึงที่นั่นแล้ว ขอบคุณที่มาที่เที่ยวบินของเรา โอ้ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยขอ เฮ้ย คุณกลับมาแล้ว ลงไปที่เที่ยวบินอีกคืน อ๋อ อะไรเนี่ย เราต้องไปหยอดตัวอีกเหรอหวัดดีจิมหวัดดีบ๊อบ เอ้ย เดี๋ยวนะ พวกเองอยู่อีกสถานเหรอ What เอาว่าจะไม่ตั้งคำถามมากแล้วกันนะว่าพวกเองวาร์ปมาได้ไงสวัสดีครับ ขอยินดีต้อนรับกับฉันจะต้องการไปเที่ยวพักร้อนฮาวายแต่เพราะฉะนั้นต้องการตั๋วเที่ยวหนึ่งโอเคนะ โอ้ แน่นอนครับทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบหกเหรียญ โอเค จ่ายไป อืม ขอบคุณที่มาใช้บริการของเรานะครับ ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัย เอิมโอเค ผมขอดูบัตรของคุณหน่อยได้ไหมก่อนที่คุณจะกลับ เพราะเราสายการบินของเราต้องมีความปลอดภัย มีมาตรการที่เข้มงวด ต้องตรวจสอบบัตรทุกบัตรให้ถูกต้อง เอาละครับ โอ้ยังเหลืออีกคนเนี่ย ไม่คุ้นเลยฮะคนนี้ แปลกๆนะ ผมขอดูบัตรของคุณหน่อยได้ไหมครับ แต่ว่าผมไม่คุ้นหน้าคุณเลย แปลกมากๆ นั่นไงผมว่าแล้วคุณไม่ได้มาซื้อตั๋วจากผมด้วยซ้ำ ตั๋วคุณไม่ถูกต้องนะครับ ขออภัยเราไม่สามารถให้คุณขึ้นเครื่องได้ อะไรนะ ถ้า โอเค เออโอเค คุณจะได้เห็นดีกัน ขอโทษด้วยครับจริงๆ ผมไม่สามารถให้คุณไปได้จริงๆแหมทำมาเป็นพูดดีไอ้ห่า โอ้ย ไปซื้อตั๋วปลอมมาจากออนไลน์เลยสิ ไปโดนเขาหลอกมาตั๋วรัดเข็มขัดนิรภัยที่เราเตรียมไว้ให้สำหรับการบินของเราด้วยนะครับ เพราะตอนนี้เครื่องกำลังจะขึ้นบินอีกรอบแล้ว ไปฮะป่าข้างนอกนี่ดูสวยจริงๆเลยมันเป็นหิมะ เรามาจอดที่ไหนเนี่ยทำไมมีแต่หิมะเต็มไปหมดเลย เอาละเครื่องทำการขึ้นบินอีกรอบนึง โอเค เอาละ นักบิน ยินดีต้อนรับนะครับทุกคนตอนนี้เครื่องบินเราอยู่ในเขตปลอดภัยแล้ว ทุกคนสามารถลุกขึ้นมาเดินได้ ฉันขอเครื่องดื่มหน่อยได้ไหม ฉันรู้สึกหิวโคตรเลย โอ้ my god โอเค เราต้องรีบหาเครื่องดื่มให้ลูกค้า โอเค เอาไป เอาละ อะไรเนี่ย ใครบางคนกำลังโทรมาคุณรับให้หน่อยได้ไหม โอเค เดี๋ยวผมจะรับสายให้นะครับนักคุณกัปตัน เอาละ ใครเนี่ย หายใจ คุณควรระวังตัวไว้ ฉันหา ฉันมาหาคุณแล้ว จริงเหรอ มาสิ อย่านะ ถ้ามึงพุ่งเข้ามาเนี่ย ดูผู้โดยสารทุกคนโปรดสบายใจได้ ตอนนี้กำลังอยู่ในจุดลงจอดแล้วในอีกไม่ช้า โปรดหาที่นั่งของคุณให้ดีด้วย เอาล่ะ เอาล่ะ เราถึงจุดหมายของเราแล้ว มึงอย่ามานะ มึงหนึ่ง เอาล่ะ เอิม เราถึงที่นั่งแล้ว คุณตาของคุณออกจากเที่ยวบินของเราได้แล้วตอนนี้ โอเค ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยสวัสดิภาพ เอาล่ะ ในที่สุด ต่อบัตร โอ้ my god จบแล้วคืนที่สอง เออ ในที่สุดก็ได้กลับบ้าน เอาล่ะ เอาล่ะ และนี่ก็เป็น อีกวันของการทำงาน เหมือนเดิม เดี๋ยวนะ ตรงนี้ป้ายไฟด้วย อะไรเนี่ย สนามบิน เอ่อ ฟลอริดา เที่ยวบินไปฟลอริดาตอนเที่ยงคืน โอเค เที่ยวบินของเราจะไปที่ฟลอริดาในคืนนี้ มีคุณมาเอาละ ดูก่อน แถวนี้มีคนน่าสงสัยไหม ไอ้หมวกดำอยู่ไหน เอาละ ตัวตัว โอเค เราก็ทำการขึ้นเครื่องบินเหมือนเดิม เอาละ ขึ้นบินไปแล้ว เอาละ คราวนี้ลูกค้าต้องการอะไรไหม เอาไปเลย นี่ ขอให้ไปศึกษาต่อที่ประเทศเมืองนอกอย่างปลอดภัยแล้วกันนะครับ คุณลูกค้า เอาเป็นว่า โอ้ มาสิ เออผู้โดยสารทุกคนโปรดทราบให้ความสบายใจ เพราะตอนนี้ เออเรากำลังมีปัญหาเรื่องไฟดับ ไม่นักบิน เอาละ ไป ไปที่ด้านหลังของเครื่องบินและตรวจสอบมัน อืม ผมว่านะ มันต้องมีสาเหตุแหละ เครื่องบินไม่จู่ๆก็ไฟดับ ถ้ามันไม่ได้บินผ่านพายุ ถ้าเครื่องบินไม่ได้บินผ่านพายุ หรือโหมกระหน่ำอะไรสักอย่าง มันไม่มีทางที่ไฟดับนี้ แปลว่าต้องมีคนเข้ามา บอกไว้ก่อนนะ ไม่ได้กลัวเลยนะ มาเลย มาเลยจะมาก็มา เอาล่ะ ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วขอให้ผู้โดยสารทุกคนนั้นโปรดอยู่ในความเรียบร้อย สิบห้านาทีต่อมา เฮ้ย เฮ้ย ได้ไงอ่ะ What the What What เดี๋ยว มึงเกาะเครื่องบินแบบนั้น เดี๋ยว แล้วมึงทำลายด้วยมือเปล่าด้วย ฮะ ได้ไง เออ ตอนนี้ทุกคนขอให้ทุกคนอยู่ในความสบายใจนะครับ ตอนนี้ เออ เหมือนเครื่องบิน เหมือนเครื่องยนต์ฝั่งซ้ายของเรามันจะเกิดปัญหาเล็กน้อย โอเค ตอนนี้ เราตอนนี้เราก็อยู่ตกในสถานค่อนข้างจะลำบาก ขอให้โปรดทุกคนอยู่กับที่ แล้วก็อย่าทำตัวตื่นตระหนก เพราะตอนนี้เรากำลังเร่งแก้ปัญหาอยู่ อ้าว เฮ้ย แล้วทำไมตูมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ชิบหายแล้วไง ไอ้เวน ชิบหาย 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 สิบวินาที สิบวินาที ไม่ โอ้ย กูเกลียดมึงเว้ย ไอ้คนที่มันปีนขึ้นไปทำหอกเลยไม่รู้ข้างบน นั่งก่อน โอ้ ไอ้คนนั้นมันไปเกาะปีกเครื่องบินได้ไงวะ เดี๋ยว what the hell แล้วทำลายปีกเครื่องบินด้วยมือเปล่าด้วย โอ้โห สองเครื่องด้วยไงประเด็น โอ้โห ชิบหายแล้ว ชิบ ชิบหาย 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 ไอ้เวรเครื่องบินกำลังจะตก เออ อือหือ เวรละ มาติดอยู่กลางป่าแบบนี้ ทำไงล่ะทีนี้ เออ โอ้ my god เรายังไม่ตาย โอ้ ฉันยังมีชีวิตอยู่ ทำไมฉันยังไม่ตาย ไม่รู้ ตอนเนี้ย โอเค ที่แย่ฉันต้องการความช่วยเหลือ ตอนนี้เลย โอเค เราไปดูบ้านหลังนั้นดีกว่า เผื่อมีคนให้ช่วย แหม ไอ้นั่น มันเป็นสุดยอดมนุษย์มาจากไหนเนี่ย มันปีนเครื่องบินได้ทุกที่ที่ไม่โดนลมจากข้างนอกพัดให้ปลิวตกไป โอเค สวัสดีครับ เลย กรุณาเราต้องการความช่วยเหลือตอนนี้ด่วนเลย อะไรเนี่ย มีโทรศัพท์อยู่ข้างนอก ฉันจะไม่ให้คุณเข้าไปข้างในแล้วกันนะ แต่ผมจะให้คุณใช้โทรศัพท์ได้ โอเค อย่างน้อยผมก็ยังสามารถโทรขอความช่วยเหลือได้ เอาล่ะ โทรหาตำรวจด่วนเลย โอเค รอเสียง โทรศัพท์กำลังโทร โทรศัพท์กำลังตืดอยู่ตอนนี้ โอเค เอาล่ะ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณมีเหตุฉุกเฉินอะไรหรือเปล่าครับ โอ้ย ช่วยผมด้วย ตอนนี้ผมเสริม ตอนนี้การเครื่องบินของผมตก และตอนนี้ทุกอย่างกำลังจะแย่มากเลย โอ้ ฉันจะส่งความช่วยเหลือไปให้คุณ กรุณายืนอยู่ตรงนั้น อะไรเนี่ย เอาชีวิตรอดจนกว่าจะถึงตำรวจ ได้ มึงเจอ skill จุกกู มึงเจอ skill จุกกู นี่โอ้ย Robux มันนึกว่าเป็นปืนปลอมมานี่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 เจออึ๊บจุ๊บกระโดดกระโดดถลัง ชึบขึ้นคืออีกรอบนึงนี่นี่เข้าไปฆาตกรถึงกับเหวอเหวอเหวอไอ้ไอชิบหายหยุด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 อยู่ตรงนั้นไอเวนตำรวจใครก็ได้ไอเวน เฮ้ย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 ใกล้ไปใกล้ไปเอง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 ใกล้ไปชึบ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 จะดีสายหน้าสายหน้าชึบกระโดดขึ้นเครื่องบินกระโดดขึ้นบินกระโดดขึ้นเครื่องบินชึบอาขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ เอาล่ะ เอ้ยตอนยอมแพ้เดี๋ยวนี้ตอนนี้เราก็ยังล้อมคุณไปหมดแล้วเอ้า คุณเอาชีวิตรอดจากตำรวจได้ โอ้ my god เรารอด แต่ ไม่รู้เลยซ้ำว่าตำรวจมาได้ไงเราติดอยู่กลางเกาะไม่ใช่เหรอวะรถตำรวจขับมาได้ไงก่อน แต่ก็เอาเป็นว่า เราอย่าไปสน logic ความไอ้นั่นเลยดีกว่า ถ้าถามว่าผมถ้าถามว่าเป็นเกมที่ดีไหมผมว่า เป็นเกมที่ดีเลยแหละแต่ว่าเนื้อเรื่องอาจจะแปลกๆหน่อยแต่ว่า มันก็ถือว่าเขายังมีความตั้งใจ ตรงนู้นแต่ว่าเราก็อย่าไปสนใจอย่างน้อยเปิดเกมมามันก็ไม่มีโฆษณามาขายของแบบขายตรงแล้วกันนะก็ถือว่า เป็นเกมที่ดีค่อนข้างจะตั้งใจอยู่ ในระดับ หนึ่ง ก็ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมากกับเกมนี้นอกจากก็เป็นเกมที่ดีอยู่ไม่ได้แย่ แต่ก็ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปณเพียงเท่านี้ก่อน ขอถ้าใครชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับช่วยดันฟีดของผมให้มันไปขึ้นอยู่หน้าแรกสักทีแต่ว่าถ้าเกิดว่าผม มีตำหนิเกี่ยวกับคลิปวิดีโอถ้าท่านผู้ชมมีตำหนิเกี่ยวกับคลิปวิดีโออะไรก็สามารถ พิมพ์ลงไปในคอมเมนต์ได้เพื่อผมจะได้เอามาปรับและพัฒนาตัวของผมเพราะฉะนั้นก็ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดไปมากกว่านี้แล้วก็ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้า บาย